สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพามาชม พระหลวงพ่อพัฒน์ที่เป็นกล่องเหล็กนะครับ พร้อมสกรีนนะครับ ชื่อรุ่นพยัคฆ์กันภัยหมื่นล้านร้อยปี นะครับ นี่เลย ผมมีด้วยกันทั้งหมดสามกล่องทุกคน นี่เป็นกล่องเหล็กนะครับ เป็นกล่องเหล็กให้ดูก่อน นี่คือกล่องนะครับ กล่องที่ไปลุ้นมานะทุกคน นี่ กล่องก็จะประมาณนี้ทุกคน อ่า มาดูนะครับว่าด้านในพระจะสวยงามแค่ไหนทุกคน ผมเลือกที่จะเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ นี่ ภายในกล่องก็ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ โอ้โห เนื้อแรกครับ ทุกคน เรามาส่องกันดูดีกว่า นี่ เห็นไหมครับ ลงยาลาวาชมพูแดง นะครับ สีแดงแรงไว้ก่อน นี่ครับ ด้านหลังเนื้อกระไหลเงินนะครับ เลขเก้าสามทุกคน นี่ เรามาแกะกันดูเลยทุกคน โอ้โห ถือว่าสวยนะทุกคนนะ ผมเลือกที่จะเก็บอีกรุ่นนึงนะครับ รุ่นนี้ เป็นพระที่ เดิมๆนะครับ ทุกท่าน นี่จมูกร้อยนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอฉายไฟแป๊บหนึ่ง โอ้โห นี่ครับทุกคน ลงกล้องเลยทุกคน นี่ งานเป็นยังไงบ้างครับ วิจารณ์กันได้นะครับ ดูหน้าท่านนะครับ ดูการลงยาครับ นี่คือกระไหลเงินนะครับ ขอบป้องอ้อยสองชั้นนะครับ หรือเรียกกันว่าขอบป้องอ้อยสองชั้นนะทุกคน มาดูด้านหลังครับ สองห้าหกห้านะทุกคน นี่มีเสือสองตัว นะครับ ต่อโค้ดเลเซอร์ ทุกคน นี่แล้วก็มีพระปิดตา นี่นะครับ อักขระ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะทุกคนนะ ที่จริงแทบจะไม่ต้องส่องกล้องกันเลยนะทุกคน นี่ แต่ว่าส่องเพื่อความชัดเจน นี่ก็คือเหรียญแรกนะทุกคนนะ ไป เราไปดูเหรียญที่สองกันทุกคน มาดูนะครับว่าเราจะได้เหรียญอะไรมาบ้างนะทุกคนนะ โอ้ยขอโทษครับ พลาดทุกทีเลยทุกคนเวลาอัดคลิปเนี่ย มือชอบไปโดนเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคน แต่ก็จะเป็นเรียวๆแบบนี้แหละครับช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วนี่ เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อ สาม เค นะทุกคน จะเป็นเนื้อ สาม เค นี่นะครับ สาม เค ก็จะมีเงินทองนาคนะครับ แกะกันเลย ส่องกันนะครับส่องกัน สายพระเครื่องเนี่ยต้อง ต้องส่องนะ ถึงจะเห็นความสวยงามนะทุกคน นี่ สาม เค นะ ดูการชุบทุกคน ถือว่าโอเคนะครับนี่ผมว่าไม่ไม่ต้องส่องดีกว่าเนาะเพราะว่ารายละเอียดมันชัดเจนอยู่แล้วทุกคน นี่ เลขอะไรเนี่ยสามแปดสามทุกคน นี่ครับ สุดครับทุกคน ไป เราไปชมเหรียญที่สามกัน ถามว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นการลงทุนไหมก็ก็ต้องลงทุนนะครับพูดกันตรงๆก็ใช้เงินไปซื้อมานะครับไม่ใช่ไปขอก็มาฟรีๆนี่น่าจะเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะทุกคน ไม่ตัดปีกนะ องค์นี้ลงยาลาวา ลาวาแดงทุกคนถ้าเห็นแบบนี้เขาเรียกลาวานะทุกคน นี่ นี่ทุกคนถ้าเห็นแบบนี้เขาเรียกลาวานะ ไม่ตัดปีกนะครับ เลขอะไรวะเนี่ย เลขหนึ่งอะไรไม่รู้นะครับ ทองทิพย์ซาตินนะทุกคน นี่ นี่ทุกคน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามนะ ดูเผินๆนี่สวยมากนะทุกคนนะ นี่ คุ้มราคาไหมทุกคน ไม่เกินสามร้อยนะผมไปลุ้นมาสองร้อยแปดสิบบาท สามเหรียญ เจอกันคลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ